น้องคะน้อง
ครับครับเอาอะไรครับผม
ยุงมันยังกัดพี่อยู่เลยอะค่ะจัดการให้พี่เลยนะคะ
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบบมาตรการเด็ดขาดครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรับรองรอบนี้ได้ผลแน่นอนครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึง ปังครับลูกค้าสวัสดีครับผมนะลูกค้ากี่ท่านครับผม
ค่ะ คนเดียวค่ะ
คนเดียวนะครับอ๋อวันนี้ไม่ไปเที่ยวสงกรานต์เหรอครับ
ไม่ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินมากินหมูกระทะนี่แหละค่ะ
อ๋อดีแล้วครับผมนะอร่อยครับผมนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับผมเรียกโต๊ะรอเลยครับ
ค่ะ
โต๊ะไหนดีครับผม
เนี่ยเอาตัวนี้ละค่ะ
อ๋อได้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 ครับผม เดี๋ยวตักอาหารได้เลยนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับผม
น้องคะน้องคะ
ครับผมครับผมครับผม
พี่ขอยากันยุงหน่อยได้ไหมคะยุงมันเยอะมากเลยอะค่ะ
รับอะไรครับ อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมครับครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ
ค่ะวางวางตรงนั้นเลยค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผมมีอะไรเรียกเพิ่มได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
อะไรอ่ะ อุ๊ย น้องคะน้อง
ปังครับครับครับ
ขอเพิ่มได้ไหมคะเหมือนยุงมันไม่กลัวเลยอะค่ะยุงยังกัดพี่อยู่เลยนะคะ
โอ้ได้ได้ได้ครับผม
ขอเพิ่มเลยนะคะ
ครับผมครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับผม รอสักครู่นะครับยังไม่ครบครับยังไม่ ปังโอเคครับได้แล้วครับผมรับรองยุงไม่กัดแน่นอนครับรอบนี้ครับผมครับครับ
ประชดหรือเปล่าคะ
ครับผม
โอ้ย ยุงบ้าอะไรเนี่ยยากันยุงเยอะขนาดนี้ยังจะกัดอีก
ปัง
น้องคะน้องน้อง
ครับครับครับเอาอะไรครับเอาอะไรครับ
ยากันยุงนี่มันของปลอมหรือเปล่าคะขนาดพี่ใส่กางเกงอย่างนี้มันยังกัดทะลุได้เลยนะคะ
น่าของแท้ครับลองลองลงมือครับ
พี่พี่ขอไม้ช็อตยุงได้ไหมคะ
ไม้ช็อตยุงอ๋อได้ได้ครับเดี๋ยวไปซื้อให้ครับรอแป๊บนึงครับผม
ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะหวังว่าจะได้ผลนะคะ
ครับผมครับผม ครับผมเดี๋ยวมีอะไรเอาเพิ่มได้นะครับผมเรียกได้ครับ
ค่ะ น้องคะน้อง
ครับครับเอาอะไรครับผม
ยุงมันยังกัดพี่อยู่เลยอะค่ะจัดการให้พี่เลยนะคะ
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบบมาตรการเด็ดขาดครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรับรองรอบนี้ได้ผลแน่นอนครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ยุงยังกัดอยู่ไหมครับผม
ไม่กัดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับโอเคครับครับผมครับผม โอเคครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม